สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เดินทางมาบ้านนะคะ มาแบบเงียบๆนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถ่ายให้ชมเฉยๆนะคะ ให้เบิ่งซื่อๆนะคะพี่น้องค่ะ ว่าตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรอยู่เนาะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะ ก่อนอื่นตัวเล็กจะพาทุกคนนะคะไปห้องก่อนเด้ เพราะว่าตอนนี้คือเอาเงินมาลัยมาให้คุณแม่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นพวงนะคะ เอามาแบบที่ว่าเฮาแกะแล้วนะ นั่งแกะเบิดมื้อเบิดคืนค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาและก็สนับสนุนตัวเล็กมาตลอดเลยนะคะ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็มาอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ พ่อกับแม่ก็ไปนานะคะ แต่ว่าตัวเล็กกะสิฝากน้องไว้คือเก่าค่ะ ฝากน้องชายไว้นะคะ เพราะว่าน้องชายอยู่ในบ้านนะคะ ก็ไม่รอช้านะคะ ไปกันเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องเงียบๆไว้ก่อน เพราะว่าเรามาแบบไม่มีใครรู้นะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า ก่อนเราจะเข้าไปในห้องนะคะ บรรยากาศแบบดีพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีมาก ร่มเย็นๆ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะ นี่ ไอ้เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะทุกคน เบิ่ง นี่นะคะ บรรยากาศแบบดีทุกคน ดูสินะคะ แดดอ่อนๆนะคะทุกคนค่ะ แดดอ่อนๆ เหมือนบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะทุกคน เหมือนฝนจะตกจังซี้นะ เดี๋ยวบ่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในบ้านกันเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขออภัยในความห้องรกนะคะ รกรกรกมากเลย อันนี้ห้องตัวเล็กนะคะ ฟิง มีแอร์แล้วนะคะทุกคน มีแอร์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องเล็กๆ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราไปหาที่คุยกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงห้องตัวเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาหม่องนั่งคุยนั่งเว้ากันดีกว่าว่าวันนี้ทำไมถึงได้กลับบ้าน กลับมาเพราะอะไรนะคะ เราไปนั่งคุยกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ผ่านมรสุม หลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ โดยเพื่อนมารับนะคะ ทุกคนค่ะ กะหลังจากที่ไลฟ์สดเนาะ กะมีมาลัยน้ำใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พอดีแม่ก็โทรมานะคะว่าจะดำนา นาบ่ทันแล้วนะคะพี่น้องคะ บ่ทันแล้ว เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะคะ ก็เลย เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากได้เงินมาจ่ายค่ารถไถนานะคะ คืออยู่บ้านตัวเล็กนี่คือจ้างรถไถเอานะพี่น้อง ไม่มีรถไถส่วนตัวนะคะ บ่มีรถไถส่วนตัวก็ต้องจ้างเนาะ ก็เลยว่าโอเค ไลฟ์สดเจ็บ ไลฟ์สดแล้วจั่งสิมานะคะ ก็จะเอาตังมาจากไหนก็เอามาตัง เอาเงินมาแต่ที่พี่ๆ FC นะคะ ที่เพิ่นโอนมาให้นะคะ เป็นมาลัยน้ำใจออนไลน์เนาะ ที่เพิ่นโอนมาแล้วก็ทั้งทางช่องทางเพจบ้าง ทางเฟซบุ๊กส่วนตัวบ้าง ทางอินบ็อกซ์ต่างๆ บ้างนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ตามเคยค่ะ มาแล้ว พ่อกับแม่ก็บ่อยู่ค่ะ พ่อกับแม่ไปนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ แต่เพิ่นก็เฮ็ดแนวกินไว้ให้ลูกเพิ่นล่ะ เพราะว่าตัวเล็กเป็นคนบอกว่าตื่นสาย ตาตุ่มๆ นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องเด้ ตื่นสายนะคะ ทุกคนค่ะ ก็หลังจากที่ผ่านมรสุม ทั้งคำด่าทั้งคำหยังมา ก็จะมากลับบ้านมาพักใจนะคะ มาพักผ่อนนะคะ กะประมาณ 2 วันนะคะ ก็จะกลับบ้านพักแล้วนะคะ ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะพี่น้อง ก็นอนแต่อยู่ในห้องนะคะ นอนแต่อยู่เฮือนนะคะ บ่ไปเลาะไสนะคะ เพราะว่าเป็นการพักผ่อนที่แบบดีที่สุดก็คือนอนอยู่ห้องตัวเองนะคะ <laughs> สำหรับตัวเล็กนะคะทุกคนค่ะ ดีที่สุดด้วยการแบบว่ามาพักผ่อนในห้องเจ้าของดีกว่านะคะ จั่งซี้นะ ก็แล้วแต่คนเนาะ <laughs> ล่าสุดจะภาษาบ้านเจ้าของ ก็แล้วแต่คนเนาะค่ะ ที่เขาจะมีวิธีการพักผ่อนของตัวเองนะคะ ตัวเล็กกับเป็นการพักผ่อนที่แบบว่าเล็กๆ นะคะ ก็คือกลับมานอนบ้านนะคะ กินข้าวอิ่มนอนจั่งซี้นะ อุ้ย ก็สิว่าเริ่มอ้วนแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผ่านมรสุมอะไรหลายๆ อย่างมาแล้ว เอาไงเนาะ ทั้งคำด่าทั้งคำพูดเยอะแยะนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่ากลับบ้านมาพักผ่อนดีกว่าจั่งซี้นะ มาพักผ่อนสมอง มาพักผ่อนหลายๆ อย่าง มาพูดให้แม่ฟัง มาพูดให้พ่อฟัง มาพูดให้คนในบ้านฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะจั่งซี้นะ เพราะว่าข่าวมันก็ดังอยู่ ก็เลยมาบอกให้เพิ่นฟัง เพิ่นก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าตอนแรกอันบอสลงคลิปไปเนาะ พ่อก็โทรไปถามว่าเป็นอีหยังกันจั่งซี้นะ เพราะว่าพ่อนี่ก็ติดตามเบิ่งโซเชียลอยู่ พ่อกับแม่นี่ก็เบิ่งโซเชียลอยู่นะคะ แต่ก็เพิ่นก็บ่เล่นเฟซบ่เล่นไลน์นะคะ แต่เพิ่นดูยูทูบ ชอบดูยูทูบนะคะ มักเบิ่งยูทูบ เบิ่งยูทูบย้อนว่าลูกมาเฮ็ดยูทูบมาซื่อนะ เพิ่นก็มาเบิ่งนะคะ แล้วตอนนี้ตัวเล็กก็เอาเงินมาแล้วนะคะทุกคนคะ เป็นเงินที่แบบว่าบ่ได้ไปหยังเลยนะคะ ก็เป็นเงินจากที่แกะจากพวงมาลัยนะคะ สิเอาไปจ่ายค่ารถไถ อันนี้ก็จะฝากไว้กับน้องนะคะ ก็สิเอาให้น้องเอาไว้นะคะ ก็ไปนับเอาเด้อแม่เด้อ <laughs> อันนี้ก็จะฝากไว้กับน้องนะคะ อันนี้ที่เป็นตังค์ที่แกะออกจากมาลัยแล้วนะคะ มีแบงค์ 20 แบงค์ 50 นะคะ แล้วก็แบงค์ 100 แบงค์ 500 นะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนนะคะ ผลักดันตัวเล็กชาแนลนะคะ คลิปต่อไปตัวเล็กจะทำเป็นคลิปอัปเดตห้องดีกว่า เพราะว่าเขาเจ้าบอก <coughs> FC ชอบอยากให้อัปเดตว่าห้องตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ ทุกคนคะ ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ แต่เงินก้อนนี้นะคะ ก็ไม่มากไม่เยอะนะคะ แต่ว่ากะพอได้จ่ายค่ารถไถนานะคะ จ่ายค่ารถไถนา พอดีจุบพอดีพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่เด้นี่ อันนี้คือเอามาให้แม่นะคะ แต่ว่าอยากถ่ายให้พี่น้องเห็นตอนที่ตัวเล็กเอาให้แม่ แต่ว่าแม่เพิ่นบ่อยู่นะคะ แม่ไปนานะคะ ทุกคนคะ แม่ไปนานะคะ แล้วก็เลยว่าสิฝากไว้กับน้องซะก่อนนะคะ ให้น้องเป็นคนเอาให้แม่นะคะ ว่าเอื้อยฝากมาไว้นะคะ เพราะว่าหยังติ เพราะว่าตัวเล็กมากอะ มันยามแลงเนาะ เพราะว่าตื่นสายจั่งซี้นะ ก็มายามแลง มายามแลงแล้วก็แบบว่าแม่ก็เฮ็ดเวียกเมื่อย เพิ่นก็เฮ็ดแนวกินพร้อมนะ เพิ่นก็เลยแบบว่า เออ บ่เป็นหยัง มื้ออื่นจั่งคุยกัน แต่ว่าก็พูดให้แม่ฟังหมดแล้วแหละว่าเป็นยังไงมายังไงนะคะ แม่ก็เลยสอนนะคะ หลายพ่อพันแม่นะคะ แม่ก็เลยว่าก็ตั้งใจเอา เฮ็ดหยัง อันใดดีบ่ดีก็คิดเอา เพราะว่าโตแล้วนะคะ เลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นของเจ้าของแล้วก็ต้องคิดเอานะคะ อันนี้คือแม่บอกเนาะทุกคน อันนี้บ่ได้บอกมาเองเนี่ย อันนี้คือแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องแบบว่า มาอธิบายให้พี่น้องฟังก็คือว่า ไม่เห็นลงคลิปนานไปไหนมาไหนจั่งซี้นะ ความหมายนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นมันแหละ มาพักผ่อนสมองอยู่บ้านนะคะ แบกความเหนื่อยล้า แบกความอ่อนเพลียนะคะ กลับมาอยู่บ้านมานอน มานอนให้อิ่ม กินข้าวให้แซ่บ หลับให้อิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าตัวเล็กจะทำคลิปอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ตัวเล็กชาแนลด้วยนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ คนเฮ็ดงานอยู่บ้านไกลนะคะ <laughs> สิมายามใดก็ได้เด้ สิมาเวลาใดก็ได้เด้ติ เพราะว่าไม่ได้เดินทางไกลนะคะ ก็ไปกลับได้ แล้วก็มานอนบ้านคืนนึงก็กลับบ้านพักก็ได้นะ แต่ตัวเองนี่เซฟเจ้าของอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็อยู่แต่บ้านนะคะ แนวกินแนวอยากอีแม่เพิ่นก็หาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนคะ เพราะว่าเพิ่นก็เข้าใจเฮานะคะ ว่าเราทำงานเนาะ เราก็อยากกลับมาพักผ่อนที่บ้านบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ ห้ามพลาดนะคะ ว่าคลิปต่อไปจะทำคลิปอะไรนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ